การเลือกใช้ขนาดสายไฟเนี่ยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้ถูกคำนวณมาจากโหลดนั่นแหละครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราหรือจุดที่เราต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีโหลดเท่าไหร่ ก็จะต้องเลือกสายไฟยังจุดนั้นนะครับให้เหมาะสม ซึ่งก็จะมีมาตรฐานอยู่แล้วโดยทั่วไปอย่างเครื่องทำน้ำอุ่น รวมแล้วเนี่ยไม่เกิน 3,500 วัตต์ ขนาดสายไฟเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2.5 square มิลทีนี้ถ้าโหลดเพิ่มขึ้น อย่างเช่นไม่เกิน 4,500 วัตต์ 4 square มิล 6,000 วัตต์ก็จะกลายเป็น 6 square มิลและ 8,000 วัตต์ก็ 10 square มิล 10,000 วัตต์ ขนาดสายไฟก็จะอยู่ที่ 16 square มิลโดยประมาณที่เขาใช้กัน ทีนี้ถ้าเป็นแอร์ล่ะ แอร์เนี่ยโดยปกติเนี่ยเราก็จะเรียกเป็น BTU แต่จริงๆแล้วมันจะมีวัตต์ของมันอยู่ ถ้าอยู่ในช่วงไม่เกิน 25,000 BTU ก็จะเป็นสาย 2.5 แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 25,000 ไปจนถึงประมาณ 36,000 38,000ประมาณนั้นสายก็จะอยู่ที่เบอร์ 4 4 square มิลถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ล่ะ อุปกรณ์ส่องสว่างเนี่ยเราก็จะใช้สายอยู่ที่ 1.5 square มิลแต่ถ้าเป็นพวกเต้ารับต่างๆ ประมาณ 2.5 แต่ยกเว้นว่าเราจะใช้กับอุปกรณ์ที่มีความพิเศษ อย่างเช่นเตาอบตู้อบตางๆนะครับจะต้องมีการ
อืม่ อืม
up สายไฟขึ้นไปขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนั้น คุณเอาสายเล็กไปใช้ไม่ได้สายเล็กแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยกินไฟเยอะหมายความว่ากระแสไฟเนี่ยจะต้องไหลผ่านสายเยอะแล้วกระแสไฟเนี่ยไหลผ่านเยอะมันจะเกิดความร้อนพอสายไฟร้อนจะเกิดอะไรขึ้นหลอมละลายตัวเปลือก PVC ที่มันหุ้มอยู่ครับมันก็จะละลายนะครับพอมันละลายปุ๊บมันก็ลัดวงจรนะฮะพอมันละลายถูกไหมฮะนี่แหละครับคือสาเหตุของไฟไหม้